It's terrifying, it's terrifying.
โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนทมอซอเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้จะพามา ไล่ชุดไฟไล่อะไรหมดนะครับผมเพราะว่าเจ้าของรถได้ซื้อชุดไฟซื้ออะไรมาแล้วนะถังน้ำมันนะครับผมหัวฉีดนะแล้วก็เรือนนะครับผม เรือนนี้เด้งก็ได้ซื้อมาแล้วนะก็วันนี้จะพามาเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะรื้อชุดไฟเก่าแล้วก็ เปลี่ยนหัวฉีดเป็นอะไรใหม่นะครับผมลองดูนะว่า จะสมบูรณ์ไหมนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมยังไม่ได้แบบ ลงงบเยอะทีเดียวนะครับผมซื้อมาไว้ทีละอย่างทีละอย่างวันนี้ก็ครบแล้วนะ ก็ขาดอะไรไหมตอนนี้ครบแล้วเนาะ น่าจะครบแล้วแหละ ถังน้ำมันมีถังน้ำมันมีเรือนมีชุดไฟนะครับผมแล้วก็หัวฉีดนะ คือวันนี้ครบแล้วนะครับผม ก็มาลองดูหลังจากจากที่เปลี่ยนเรือนไปนะ เปลี่ยนเรือนไปแล้วมันสตาร์ทไม่ติด อ่าก็ต้อง ขอรบกวนเวลานิดหนึ่งนะครับผมก็มีเกมมาแนะนำเหมือนเดิมนะ เกมนี้เลยนะครับผมเกม Speed Winner เกมแข่งรถ พี จี นะครับผม ค่ายนี้เขาจะหนักจะเต็มเอฟเฟกต์เสียงสมจริงเต็มรูปแบบเลยนะครับผม ที่ผมเลือกเล่นที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่เขามีค่าคอมคืนให้ทุกสัปดาห์ และแจกทองทุกเดือนนะครับผม ส่วนใครที่ไม่มีธนาคารนะเขาก็มี transfer ผ่าน True Money ให้นะครับผม พิเศษสุดนะห้าสิบคนแรกนะครับผมบอกว่ามาจากช่องผมนะ ห้าสิบคนแรกนะครับผมรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะครับผมที่นี่เลยนะ แอดเก้าวินนะครับผมหรือ แอดเก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น เอส นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะ แอดเก้าวินหรือ แอดเก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น เอส อย่าลืมแอดนำหน้านะครับผม ไปลองดูกันได้นะค่ายนี้เขาแจกจริงนะครับผม น่าจะน้ำมันบาง นี่นะครับผม เป็นเรือน ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์นะ ปากประมาณสี่สิบสองนะครับผมปากนี้นะแต่ว่าใบประมาณสามสิบเก้า เป็นลิ้นแท้ไหม
แท้
ลิ้นแท้นะครับผมลิ้นแท้แต่ว่าไม่ได้คว้านข้างในนะไม่ได้คว้านใบนะ คว้านแค่ปากอันนี้ประมาณเท่าไหร่
ดวงสี่สอง
ลงสี่สองแล้วราคาล่ะ
ราคา ไม่ถึงพัน
ราคา ไม่ถึงพันใช่ไหมประมาณเก้าร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ใช่
แค่ลิ้นเปล่านะครับผม ตรงส่วนพวกชุดเนี้ยซื้อทีหลังนะ พวกขาเนี่ยขาเนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมสี่ร้อย
ใช่
กว่าบาทนะ ก็รวมกันเป็นประมาณพันสามพันสี่ประมาณนี้นะครับผม ตีงบไปประมาณพันสามพันสี่ถ้าใครยังไม่มีคอรีดด้วยก็ประมาณพันห้าพันหกนะครับผม
เออตรงนี้ด้วย
อ่าตัวนี้
ซื้อเพิ่ม
ถ้าซื้อเพิ่มก็ประมาณร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบใช่ไหม
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าประมาณนั้น ไม่ได้ใช้เป็นของ ซี บี นะคือมันมีปลั๊กนี้แล้วก็เลยแปลงใส่เลยเพราะว่าชุดไฟเราเป็นชุดไฟ เอส สี่ นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะตัวนี้ก็คือเสียบไว้เฉยๆนะเดี๋ยวถอดออกเลยก็ได้นะ ถอดออกเลยนะครับผมที่ผมทำเองนะ เดี๋ยวจะพามารื้อเลยนะครับผมพวกระบบนี้นะนี่ก็ได้ต่อต่อไว้หมดแล้วแหละ ก็ ก่อนไปรับชมนะครับผม ก่อนไปรับชมนะกดไลค์ผมด้วยนะครับผม subscribe ผมด้วย แล้วก็ ติดตามด้วยแล้วกันจะได้มีกำลังใจนะครับผมช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคลิปไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะก็ มาทำแต่คันนี้ให้ดูก่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะรอห้าวาล์วเหมือนเดิม ถ้าห้าวาล์วเสร็จก็ได้ ไอ้นี่กันแน่นอนนะครับผมได้ดูกันแน่นอน เดี๋ยวก็ต้องทำงานทำอะไรก่อนนะครับผมช่วงนี้หายไปนานเดี๋ยวก็ เข้าสู่ช่วงแบบฝึกงานได้แล้วมันก็จะหายไปนานหน่อยนะประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับผม อาจจะหายไปอาจจะดองคลิปไว้นะครับผมแล้วก็ลงให้ดูเรื่อยๆนะ ไปเดี๋ยวไปดู ไปดูอะไรที่ซื้อมากันเลยนะ อย่างแรกเลยก็เนี่ยถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันเลยนะ ถังน้ำมันประมาณกี่บาทนะถังน้ำมัน
อันนี้ ราคารวมส่งประมาณ แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบรวมส่งนะคือผมไปเจออยู่วันนั้นประมาณพันกว่าบาทเลยนะ
มันแล้วแต่ร้าน
ใช่มัน
บางร้านก็หลักพันกว่า
ใช่
ก็มี
หาร้านถูกๆนะถ้าใครอยากแปลงนะ ใส่แล้วได้ตรงรุ่นเลยอันนี้ไม่มีแหวนรองนะครับผม ใส่ตัวนี้เอาเลย ไม่ต้องแบบ อันนี้เยอะนะงบประหยัดเออ นี่ก็ปั้มติ๊กนะ ของเทียมใช่ไหมอันนี้ใส่เป็นของเทียมไปก่อน ใส่ของเทียมไปก่อนนะ แต่มันแต่ว่ามันหักว่ะทุกคน มันหักนะ หักตั้งแต่ส่งมาใช่ไหม
ใช่
เปิดมาแล้วก็เรียบร้อยไม่รู้หักได้ยังไงนะ ไม่ได้ทำตกหรอกถ้าทำตกมันต้องแตกพวกนี้หมดแล้ว
น่าจะคนส่งแหละ
ประมาณกี่บาทนะ ห้าจุดห้า ใช่ไหม
ใช่ ประมาณห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าปั้มติ๊กประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะ จุดไฟ นี่เป็นของ Dream ใช่ไหม
ใช่
ของ Dream นะ Dream หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใช้ได้นะครับผม ประมาณห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อยถ้วน
ชุดไฟนี้ได้มาห้าร้อยถ้วน
ชุดไฟเปล่าๆ
ชุดไฟเปล่าๆนะครับผม แต่ว่าตรงเกียร์ตรงนี้ น่าจะต้องแปลงใหม่นะทุกคนเพราะว่าไม่เหมือนกันกับร้อยสิบนะ น่าจะต้องแปลงนะครับผม
ยังไม่ต้องใส่ก็ได้หรือยังไง
ไว้ก่อน อาจจะต้องใส่นะเพราะว่า remap มันมีมันมี มันแยกกันนะครับผมระหว่างเกียร์หนึ่งถึงสี่
มีส่วน
น่าจะมีส่วนนะไม่แน่ใจอันนี้คือยังคุยกันกับเพื่อนอยู่นะว่ามันมีส่วนหรือไม่มีส่วนใครที่มีความรู้ก็บอกด้วยนะ ว่า remap ไม่ไม่ใส่ไฟเกียร์ได้ไหมแต่บางคันเขาก็ไม่ใส่มันก็ขับได้นะแต่เคยทำมาแล้วมันก็ขับได้นะปกตินะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจ นี่ครบนะแล้วก็เป็นหัวฉีดนะ หัวฉีด X-Max สามร้อยซีซีนะครับสิบ Blue Head ตัวนี้กี่บาทนะ
สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
แล้วแต่ร้านเหมือนเดิมบางร้านก็
บางร้านก็แพง
ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
ใช่ Made in Thailand นะครับผม ผลิตจากประเทศไทยเลย ตัวสั้นสามร้อยซีซีนะ ฉีกเลยแล้วกัน ไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารื้อนะครับผมรื้อแล้วก็ใส่ไปให้ดูเป็นทีละจุดทีละจุดเลยนะ ว่ามันทำยังไงบ้าง จะได้บอกไปนะครับผม โอเคไปไปใส่กันเลยนะครับผม นะครับผมก็ได้ทำการรื้อแล้วนะรื้อชุดไฟเก่าแล้วนะ คือของหนึ่งร้อยสิบ ไอ อ่ะมันจะ เหมือนมันจะวางง่ายนะครับผมวางง่ายนะ แล้วพวกปลั๊กพวกอะไรพวกเนี้ยมันคือมันตรงกันกับไอ้ตัวนั้นไง ปลั๊กมันตรงกันนะแล้วเวลาใส่กล่องมันก็ยัดไปใต้เบาะได้นะมันจะมีรูตรงนี้นิดหนึ่งนะตรงเบาะนะ ก็ยัดลงไปได้นะครับผมส่วนตัวสตาร์ทมือ มันก็จะยัดไปไว้ใต้เบาะได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นชุดไฟดีมไง ผมก็เลยต้องว่าผมก็เลยว่าจะต้องย้ายนะครับผมย้ายพวกตำแหน่งของ ตัวแผ่นชาร์จนะครับผมย้ายไปไว้ที่อื่นนะ แล้วก็ย้าย ต่อตรงนี้ใหม่นะครับผมเพราะว่ามันสั้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ต่อมาแล้วนะยาวพอกันแน่นอน ต้องย้ายใหม่หมดนะครับผมวิธีย้ายนะครับผมวิธีถอนง่ายๆคือเห็นนี่ไหมไขควงหาอะไรเป็นๆนะครับผม เสียบเข้าไปนะเสียบเข้าไป เสียบไปแล้วก็งัดนะครับผมงัดเสียบเข้าไปแล้วก็แล้วก็งัดเสียบงัดเสียบงัดเสียบงัด แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะเดี๋ยวจะทำการย้ายแล้ว มาเดี๋ยวเราไปย้ายกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูตอน ไปดูตอนที่แบบใส่ ใส่พวกอันเนี้ยให้มันเสร็จนะครับผมย้ายต่อนะครับผม ตัดไปตอนต่อเสร็จก็แล้วกันนะไป อ่ะก็ ไปดูกันเลยเพราะพอดีเมื่อกี้ใส่ให้ดูแล้วนะเพราะว่า มันจะมืดแล้วนะมันต้องรีบเร็วๆหน่อยเดี๋ยวแบบมืดเราไม่ได้เห็นอีกคือนี่มาดูนี่เสียบได้เลยนะครับผม อันนี้เคยบอกไปแล้วนะว่า ย้ำตรงนี้ใหม่นะครับผมเปลี่ยนปลั๊กใหม่นะแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับผมเป็นระบบจุดไฟ ไฟเกียร์ไฟอะไรพวกนี้ยังยังไม่ได้ขึ้นไปถึงนะครับเพราะว่าสวิตช์ไม่มีอันนี้ก็สวิตช์กุญแจนะครับผมยังไม่ได้ใส่นะ นี่ก็เป็นหัวฉีดนะครับผม ไล่แบบเงี้ยเร็วๆเลยนะ อันนี้ก็คือที่เรา อ่าต่อมานะครับผมเพื่อจะย้ายแผ่นชาร์จมาไว้ตรงนี้นะครับผม ย้ายมาอันนี้ก็ อ่าเกียร์นะครับผมระบบเกียร์ที่เราต่อใหม่นะเมื่อกี้ เพื่อจะย้ายมาให้มันสายมันสั้นนะทุกคนแต่นี้ต่อมาแล้วนะครับผม ก็ สิ่งที่ต้องทำอีกก็คือน่าจะต้อง ต้องเจาะนะครับผมเจาะ U-box นะครับผมเจาะ U-box เพื่อฝัง ใส่สายแบตเข้าไปข้างในนะครับผม เพื่อให้แบตอยู่ข้างในนะโอเคเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เจาะให้ดูนะครับผมอาจจะ อาจจะแค่ใส่ใส่ให้ดูก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะมืดแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแล้วกันไปแบบเร็วๆกันเลยนะ ทำจะได้ทำให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่เลยนะครับผมถังน้ำมันนะ เกะเลยนะ วางนะครับผม ปั๊บ คือตรงกันหมดนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยแต่ว่าน็อตเราไม่ได้เอามา น็อตไม่ได้เอามานะครับผม ไว้ใส่ไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาแล้วอันนี้คืออะไรข้างในเนี่ย
น่าจะน้ำมันหล่อลื่นหรือเปล่า
แล้วเราจะเอาออกยังไงได้
เทออกเลย
เทได้เหรอไม่ได้นะ เอา อ่ะหมดแล้ว
น่าจะกันสนิมขึ้น
กันสนิมแหละใช่เพราะว่าของพวกนี้มันอยู่นานนะ เราต้องออกก่อนใช่ไหม
เฮ้ย
ว้าวเรียบร้อย
ออกได้
ออกได้อยู่นะเพราะว่ารูมันใหญ่อยู่นะ นี่นะครับผมน่าจะหันไปทางนี้นะใช่ไหม
ตามใจ
เท่าเท่าที่ดูในคลิปมามันหันมาทางนี้นะทุกคน ทางนี้แหละนี่ไงใช่ไหมน่าจะเป็น mark มันนะนี่นะครับผม เป็น mark มันนะ ให้มันหันไปนะ นี่เลยแนวทางของนายชัยนะ นี่เลย งบประหยัดนะครับผม ใส่น้ำมันถึงอยู่นะ อ่ะโอเคครับผมก็มืดแล้วเออผมก็เราเลยต้องรีบทำนะก็เนี่ยก็คือเสร็จแล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ให้ดูกันเลยนะครับผมรีบเพราะว่ามันมืดนะครับผม ไม่ไอแบตกล้องก็หมดด้วยนะตอนนี้เอาโทรศัพท์ถ่ายนะทุกคน เดี๋ยวต่อผิดนะ ตัวนี้มันชอบหลวมนะทุกคนมาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยนะ สตาร์ทเสร็จแล้วก็ เป็นไงทุกคนเดินหอบนะครับผมเพราะว่าจูนเดินหอบไปแล้วนะครับผม เดินหอบโคตรโหดนะดูนะครับผม อ่ะก็ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมพอดีมืดแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาจูนคันนี้ต่อนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันสวัสดีครับ